ซีรีส์เรื่องนี้บ้าง Alice in Borderland อ่ะใครเคยดูบ้างครับนี่
ใครเป็นแฟนคลับบ้างคะ
บอกมือ หน่อยนี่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 
Alice in Borderland บูมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ
แม่ไพ่หน้าควีนนะไพ่หน้าแจ็คอะไรเงี้ยที่ยังเก็บไม่ได้หมดแต่ว่าเกมในซีซั่นนี้ก็น่าจะดุเดือดกว่าเดิมและเขาจะรอดชีวิตไปจากเกมได้หรือเปล่า
อ่าไพ่แจ็ค คือจะสามารถฝ่าฟันดินแดนมรณะให้กลับมาสู่ในดินแดนแบบชีวิต
อ่า
このイカれたゲームが何なのか。
จริงได้หรือเปล่า
あんた、この世界に来た時のこと覚えてる？
本当に誰も覚えてないんです。
一度ボーダーラインを越えたら戻られない。ゲームに参加するしかない。
เราต้องเปิดตัวอย่างอลังการกันหน่อย ผมเมื่อกี้อย่างที่ดู teaser ไปก็รู้แล้วว่าดูเดือดเข้มข้นขนาดไหนนะครับและยิ่งมีความยากของหน้าไพ่หน้าคนนะฮะที่มีหน้าคิงหน้าควีนหน้าแจ็คอีกซีซั่นสองรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนอะดรีนาลีนพลุ่งพล่าน
ใช่แล้ว และแต่ละไพ่นะคะไพ่แต่ละใบเนี่ยก็จะมีความหมายเขาเรียกว่ามา challenge ความกล้าของคุณในมุมมองแต่ละมุมมองของคุณด้วย
ใช่แล้วโอ้โหน่าจะเป็น เอฟ ซี นะเนี่ยดูน่าจะเป็นคนติดตาม
แน่นอนอยู่แล้วเพราะศักยภาพของแต่ละคนเราต้องดึงออกมาให้เต็มที่
มันยังไง มันต้องดึงมา
เราต้องดึงและเอาออกมาใช้มากที่สุด
โอ้โห โอ้ย fighter คุณมีไฟความเป็น fighter ในตัวคุณ
ฉันจะต้อง รอดเท่านั้น
เอาลูกขิงให้ดูด้วย อ้าวนี่มาหรือยัง
มาหรือยังมาหรือยังอ่ะขอเสียงดังๆให้หน่อยดีกว่านะคะกับทั้งสี่ player ของเราค่ะ น้องต่อนะคะน้องเตติชาแล้วก็ไบรท์ค่ะ มีตัวเยี่ยวเลยนะ อันนี้ใช้เอ่อ skill ความสามารถทางด้านไหนคะ
อ่าทางเรื่องการแสดงใช่เห็นแล้วมีแบบเคยเรียนยิมนาสติกตอนเด็กๆนี่อ่ะ
อ่า
เอ๊ะ
วู้น้องเต
แหมแค่ยิ้ม
player คนแรกของเรา
เอาละครับ
มาด้วยสาวสุดแซ่บหนึ่งเดียวของเราติชา และปิดท้ายด้วยหนุ่มหล่อนะคะคุณต่อค่ะอย่างเป็นทางกา
สวัสดีนะคร
สวัสดี
ร
ับ
ครับ
คือก่อนที่จะให้เอ่อเหล่า player เนี่ยได้ไปเล่นเกมหรือว่าแบบอะไรก็ตาม
เออ
เราต้องมาพูดคุยกับเขาหน่อยนะ
ใช่
เพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ดังมากแล้วก็ติด top สิบนะของ Netflix ด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาถามเขา
เดี๋ยว หลายๆคนเป็น เอฟ ซี Series อยู่แล้วล่ะอ่ะไม่งั้นถามแต่ละคนก่อนแล้วกันว่าพอเคยติดตามแล้วแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงกับซีรีส์ Alice in Borderland บ้างอ่ะไรครับ
คือดีใจมากที่ภาคสองจะมาสักที
นี่นะสองปีแล้วเพิ่งมา
ใช่นานนานมากๆเราชอบอะไรที่แบบว่าความเป็นความตายอะไรไม่รู้ตื่นเต้นดี
เออ โหดดีนะเออโห
ใช่เป็นแบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่า แบบท้าทายไง
ใช่
มันได้จะ challenge ตัวเอง
เนาะ
ตายแหล่ไม่ตายแหล่ตายแหล่เป็นไงของเราอ่ะ
ไม่ไม่ตาย เอาชีวิตรอดนี่เขาชอบหนังที่แบบ
อ๋อ
ใช
แอคชั่น่ตื่นเต้น
อ่า
อ่า และติช่าล่ะ
ติช่าล่ะติช่า
ค่ะโอ้ดีใจเหมือนกันค่ะที่ภาคสองจะมาแล้ว เพราะว่าดูภาคหนึ่งคือดูวันหนึ่งหมดได้อะค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าต้องดูต่อไปเรื่อย
มันอยู่ดูไม่ได้เลย
มันติด
ๆใช่ค่ะ
มันไหลมันไหล
แล้วก็คิดอะไรไม่ค่อยออกค่ะ ตอนดูเหมือนกับถ้าเกิดเราอยู่ในจุดนั้นน่ะเราเคยแบบว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหม
อ่ะ คือคิดว่าตัวเองอะอยู่ในซีรีส์นั้นใช่
เออ
ตายแน่นอนค่ะ
ไหม
<laughs> ตายแน่ๆหมายถึงเรามีพละกำลัง
ค่ะ แต่มันสมองอะตอนนั้นนะคิดไม่ออก
<laughs>
คือเดี๋ยว
ก็เลยดีใจที่มาลองในวันนี้
แปลไทยเป็นไทยให้เอาไหม
ค่ะอะไรคะ
คือเหมือนเหมือนติช่าเนี่ยเหมือนคิดว่าเฮ้ยลองจินตนาการเวลาดูไปในหนึ่งวันเนี่ยถ้าสมมติว่าฉันเข้าไปอยู่ใน
ใช่
moment นั้นน่ะ
เออ
ทำยังไง
ฉันเป็นนักแสดงคนนั้นฉันจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
นี่คือแปลถูกไหม
พี่
ถูกต้องเลย
พี่เก่งมากเลย
เพราะว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยแล้วแปลให้ตลอดเลย
นะแต่ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ถือว่าเอาตัวรอดยากเหมือนกันนะโอ้โห
ใช่
ลุ้นลุ้นไปกับเรื่องและคราวนี้อ่ะจากติชาเตบ้าง
ครับ
ยังไม่ได้พูด
ยังไม่
ยังไม่ได้พูด
ตอบได้คมกริบจริงๆเต
คมนะ
ยังยัง
เฮ้ยผมผมชอบซีรีส์แนวนี้อยู่แล้วแนวแบบเอาตัวรอดอะไรเงี้ยเพราะเหมือนที่ติช่าบอกอะเราอยู่ในเกมเราคงตายก่อนคนแรก
อ่ะ เออ
ก็เลยชอบดูว่าคนอื่นเขาเอาตัวรอดยังไงอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
เออ
แต่ละเกมมันก็แบบมันมีทั้งเกมใช้สมอง มีเกมใช้กำลังมีเกมแบบเล่นกับใจเล่นกับใจอะไรเงี้ย
เออ เป็นทีมอ่าใช่
เลยแบบมันลุ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวละครก็แบบเขาเรียกมี character ทุกตัวอะไรเงี้ย
เออเออซึ่ง
มี character ที่โดดเด่น ผมชอบคนที่เป็นแบบผู้หญิงที่สู้เก่งๆที่เป็นคาราเต้
เราสู้เก่งนะ
เอ้ย
<laughs> ติชาเขาบอกในในตัว
ที่เขาสู้กับ
ผู้ชาย
ละครค่ะ
ที่ที่เขาสู้กับนักดาบตอนหลังที่เขาชนะด้วยครับ
อ่
เออ
ที่เป็นนักคาราอ่าเทควันโดสายดำอ่ะ
า อ่า
ใช่โอ้โหนั่นเท่มากนะ
อ่าใช่ใช่ใช่คุยนะชื่อคุยนะ
อ่าคุยนะซึ่งบอกแล้วว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคือแบบบู๊แล้วก็โอ้โหคือสูสีเลยอ่ะเพื่อเอาชนะในเอาตัวรอดในเกม
คุยนะ ไม่เราเรารอเรารออ่าซีซั่นที่ผ่านมาเป็นแค่แบบตัวเลขใช่ไหมซีซั่นนี้คือเกมน่าจะยากกว่าเดิมเพราะเป็นแบบแจ็คแมนคิงแล้ว
ใช่ ใช่เป็นหน้าไพ่แล้วตัวใหญ่แล้วเกมระดับความยากต้องขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นพีคกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ ครับผม
ไม่รู้ว่าเราจะเคลียร์เกมได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าในภาคนี้จะเคลียร์เกมได้ไหมด้วย
ภาคนี้ เออ วันนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเคลียร์เกมสี่เกมได้หรือเปล่าเขาต้องมาทำภารกิจเขารู้กันหรือยังฮะ
ใช่
รู้รู้เตรียมตัวมาก็เลยแต่งตัวมาให้เหมาะกับการออกกำลังกายไง
รู้รู้ใช่ไหม โอ้โห
กับการวิ่งกับการอะไรเงี้ยเลยแต่งตัวให้เหมาะ
คุณเต
เมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน
เออ
คือผมบอกว่า อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นชุดแต่งหน้า
ครับผม
ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวออกงานอ่ะต้อง formal กว่านี้นะ
เออสุดท้ายก็ชุดนี้แหละ
ชุดนี้ชุดนี้
โอ้โห
อ่ะแล้วคุณต่อล่ะคุณต่อ
เออเออเออ
เขาไม่ยอม
เป็นไง
สองฝั่งนี้เขาไม่ยอมกันจริงๆ แต่เดี๋ยวฉันเห็นฝั่งนั้นกรี๊ด
ยิ้มเผื่อ อะไรนะต่อเรามากเตด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นฝั่งนั้นกรี๊ดและเห็นฝั่งนี้กรี๊ดด้วย ต่อหล่อมาก
รักเราให้มากๆนะ
อ่า
เรานั่งกรีดอะไรขนาดนั้นน่ะนั่นน่ะ สตันติช่า
กันติช่า
ทีมทีมหนูนี่ทีมหนูจริงๆไหมคะเนี่ย
ติช่ายังไม่ทันพูดอะไรเลยกรีดไม่หยุดเลยคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมพูดเลยว่าแฟนคลับติช่ากรี๊ดใคร พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากรี๊ด กรี๊ดต่อใช่
โอเค
อ่ะกลับมาคำถามเรา
ได้ คำถามคุณ
Alice in Borderland นะครับซีซั่นสองคือซีซั่นแรกเป็นซีซั่นเอ่อเป็นซีรีส์ที่ผมแบบชอบมาก
เออครับ เนาะ
ชอบตั้งแต่เห็น teaser แล้ว รู้สึกว่าแบบตอนแรกผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะพาเราไป
แล้วดูแฟนตาซีหน่อยด้วยดูวับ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 หน่อย
ใช่แต่ว่าพอดูไปแล้วอ่ะ หลาย ๆ คนเชื่อเลยว่าใครที่ยังจำซีซั่นแรกได้อ่ะเรารักตัวละครแทบทุกตัวเลย
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายจากจากที่เราคิดว่าซีรีส์จะพาเราไปสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวละครก็ดึงเราไปผูกพันกับตัวละคร
อ่า
เออจริงแล้วเหมือนเราต้องเอาตัวช่วยเอาใจช่วยอะว่าตัวละครที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วผูกมิตรกันแล้วเฮ้ยไปเป็นทีมอย่าตายนะอย่า
ใช่
เออ
ตายสุดท้ายตายหักมุมร้องไห้
ใช่ชอบ
ก็อยากให้แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
รอดชีวิตกันด้วยกันหมดเลย แล้วก็เคลียร์เกมไปด้วยกันเลย ซึ่งวันนี้ทั้งสี่คนคุณเนี่ยคือเป็น
ใช่
player แล้วคุณจะต้องร่วมทีมกันด้วย
ครับ ใช่
วันนี้ก็คือต้องเคลียร์ให้ได้นะ
อันนี้คืออันนี้คือหัวหน้าทีมผมนะ
ได้ค่ะ
ใช่
ดูดูจากการแต่งตัวแล้วบอสมากคนนี้
ใช่ขอดูเป็นเจ้าพ่อที่อิตาลีมากกว่าไปญี่ปุ่น ฮะ
ไม่แต่กลัวอย่างเดียวกลัวในเกมโบโบแดงมันไม่เข้าไม่กับใจเท่าไหร่
โอ้ย
ไม่รู้จะไหวไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก่อนที่จะให้พวกเขาเนี่ย
โห เปลี่ยนไปเยอะเลย
นี่ เกมแรกของเราไม่ธรรมดา เห็นไหมมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบนี้
เออ
ต้องใช้พละกำลังอยู่แล้วค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากแค่แค่ถอดสุดไม่เปลี่ยนไปเข้ากันเลย โทนสีดำมาตัดส้มกับกางเกงน้ำตาล แต่โอเค
แฟชั่น
อะไรมันก็เข้าเข้ากันไหมนี่เข้ากันไหม ใครว่าไม่เข้า หล่อไหม
ต้องดึงป้ายชื่อที่แปะอยู่ด้านหลังของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามออกให้ครบทุกคน เมื่อครบเวลาหนึ่งนาที ทีมใดเหลือป้ายชื่อมากกว่า จะได้รับคะแนนหนึ่งคะแนน เมื่อเริ่มรอบใหม่ ผู้เล่นที่ถูกดึงป้ายชื่อออก จะได้รับป้ายชื่อของตัวเองคืน ทีมที่สะสมครบสามคะแนนได้ก่อน ทีมนั้นคือผู้ชนะ ในกรณีที่เสมอ จะไม่มีทีมใดได้คะแนน
อ่า นี่คือเกมแรกของเรานะคะ
อ่า
กับ What's Your Name นั่นเองนะคะ
ต้องถาม player ก่อนว่า player อะไรแล้วเรื่องอะไรแหวนอะไรเรื่อง
คุณต่อดึงมาแล้วหนึ่ง
เราไปช่วยดีกว่าเราไปช่วย แล้วเลย
ได้ครบยัง
ใกล้เลยยี่สิบหกวิแล้ว คุณเต้คุณจะไปเรียนแหม กรีดเผื่อไม่ได้เลยกินไม่หยุดเลยนะ มีคนอยากจะบอกอะไรฮะ
คุณ
อะไรบ้าง เหลือเก้าวิครับเก้าวิเร็วเอาให้มันเอาให้ครบ อย่าให้โดนดึงไม่ได้ ติดชอบไปไป
โอ้ย
ฮึบฮึบผมไม่ติดตัวแล้ว
หมดเวลายังหมดเวลาแล้ว
หมดเวลา ไหนผลเป็นไงบ้างดูซิว่าป้ายชื่อข้างหลัง
เกมแสดงความยินดีด้วย
เกมเคลียร์ขอแสดงความยินดีด้วยเคลียร์ไปแล้วหนึ่งเกม
ต้องตบจูบแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวประเด็นคือ Space Player คือตัวตัวมาเท่าเอวอะ
แล้วดู ถามว่าคอเขาเคล็ดหรือยัง โอเครอบสุดท้าย
อ่ะ รอบสุดท้าย
อย่าลืมนะ Space Player โดนแกะแล้วต้องไปนะฉะนั้นเราตั้งใจเล่นให้ดีนะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
สี่ player ครับมา
เริ่มค่ะ
Space Game เริ่มครับเต้ บอกอยู่ด้วยกันก็ไปสิ
กันมาเป็นทีมนะ
โดนแกะแล้วไปเลยนะฮะ
Space Player ออกไปนะใครโดนแล้วออกนะ
ตอนนี้เอาได้เอาให้ได้ลุมลุมลุม ลุมไหมลุมไหม
ครบแล้ว
ได้เปล่า
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้ยปรบมือ
ครบแล้ว Item นั่นเองค่ะกับเกมล่าแต้มไปดูกันดีกว่า
ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Hidden Item
นี่ด้วยเหรอได้ได้ได้อย่ามาอย่ามาแกล้งเตนะอย่ามาแกล้งเตนะพวกแก ไปนี่ออกไปออกไป ออกไปนะพวกแกอย่ามาแกล้งเตนะอย่ามาแกล้งเต เฮ้ย ทุกคน
สองพันแปดร้อยคะแนนแล้ว
สองพันแปดร้อยคะแนนแล้ว
บอกว่า มีคนบอกโลเต็มไป
ไม่เอาไม่ได้เราได้เราได้
เอาแล้ว เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้วหนึ่งเอาแล้ว
เอาเอา
ออกใครได้
เฮ้ยเอาเลยออก เฮ้ยเอาเลย
ยัง ออกสุดท้ายยัง
เฮ้ย
ยังยังนี่เราไปทำ
ยังเอาเลยออกนี่
อ้าวเต้
เก้า
เฮ้ย
ถ้าผิดเตเลือก
อ่ะ
เออ
สุดท้ายนะครับกล้องจับดีๆนะฮะคุณเต้เลือกเก้านะ
เก้าไหม เรามาเปิดพร้อมกัน
เขาจะชี้ชีวิตนี้เขาจะชี้ชะตาแฟนคลับเขาจะช่วยได้หรือไม่
คุยน้ำหา
คุยแล้วหมาอยู่ที่เบอร์เก้าแล้วเปิดครับ
คุยน้ำหา
ออกมาออกมาออกมา
เบอร์เก้าคืออะไร
ไม่น่าเชื่ สิ่งที่เลขที่พวกเรารู้อยู่แล้วก็คือเลขเก้าไม่คิดว่าเลขเก้าจะหลุดออกมาจากช่วงสุดท้ายของเต็มจริงๆ
ใช่
เกมเคลียร์ขอแสดงความยินดีด้วย
และ แล้วคือในใจคุณเตไม่ใช่เบอร์เก้า
ใช่เมื่อกี้คุณไม่ได้อื่น
คุณต่อคือเบอร์เก้า
ใช่
แต่ทำไมวินาทีสุดท้ายคุณถึงเลือกเก้า
โอนทั้งหมด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โอ้
ไม่กันเราเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากติชา
โอเคครับโอ้โหแสดง
ใช่